เอาละครับ ปีใหม่นี้ผมก็มาเที่ยวบ่อพันขันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะครับ นี่คือพระพุทธรูปนะครับ ช่างสง่างดงามจริงๆเลยนะครับ บ่อพันขันเนี่ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อากาศเย็นบริสุทธิ์สบายสบาย และผมก็ไม่ได้มาคนเดียวแต่อย่างใดนะครับ พาครอบครัวมาด้วยนะครับ ยายของผมและน้าของผมนั่นเองนะครับ และข้างๆยังมีทุ่งดอกบัวด้วยนะครับ หรือเปล่า บ่อน้ำดอกบัวนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร แต่ก็สวยดีนะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้าครั้งหน้าได้ไปเที่ยวก็คงจะดีใจอยู่นะครับ และในวัดก็ยังตกแต่งได้สวยงามตระการตานะครับ นี่มีธรรมชาติด้วย ต้นไม้ดอกไม้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เดินมาตรงนี้เรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาทางนี้นะครับ เราก็จะเห็นอะไร เห็นก้อนหิน โอ้ยไม่ใช่ เห็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะ นี่เราก็จะมีทางขึ้นนะครับ เป็นพญานาคนะครับ เป็นศิลปะที่สวย สวย สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นพญานาคคาบดวงแก้วนะครับ นี่เขาก็ลงสีได้สวยดีนะครับ มันสะท้อนแสงนะครับ เวลาตอนเช้านะ แต่เวลาตอนคืนไม่รู้นะ <laughs> ในวัดเนาะ เราจะเข้าไปในข้างในดีกว่า นี่ครับด้านในก็จะประดับตกแต่งประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ